บัดนี้ กล่าวถึงลูกชายลาคนเดียวของพ่อแม่เดนม อาการป่วยนับมือสวยอาการเจ็บนับมือแย่ทั้งสิแก่กะบ่มี สิ้นแล้วละโลกนี้นับมือห่างห้ามหินเป็นเพราะเว้นน้ำทานมาจุราชกำน้ำพร น้ำตาคลอ เต็มเบา ชีวิตตัวยังเงา บ่น่าเลยสิตายง่าย
อดเอาบักลาเอ
เสีย้ดายเด้อโลกนี้กำลังเหลี่ยมหุงสี
ยอดเอามาตะกุนทะลี
เสียดายเด้อ โลกลุ่มนี้บ่อยากจากไกลตา เสียดายเด้อ มารดา แม่พระคุณบุญกลาง
เฮ็ดใจดีๆไว้บักลาเอ้ย
จะห่วงใยพ่อแม่
เฮ็ดใจดีๆ
ส งสารเด้อบิดาข้ามีเงินตราบ่จักจับใจ เสียได้เด้โลกพ่อชายบ่ท่านได้บวชเสืบสร้างแทนข้าข้าน้ำนม เสียได้เนียมและอ้อมบวพาชาติในส่วนทั้งเสียดายมวลมีที่ดวนไกลไว้หาย เสียได้หลายแม่นฝูงเพื่อนเฮือนใกล้กันได้เล่นห่วมพวมกำลังสิแก่กล้าสิหายหน้าเพื่อนฝูงมาเสียได้หมอนมานมุงเตียงโตบ่สับเปรียงเด่นโนม เสียได้จริง เสียได้ค่ากะสิ่งของที่เคยใจ ยินแต่มันได้ให้ แม่
ว่าจังไดลูกหลาว่าจังไดมาเถอะปุณตลีอาการเป็นจังไดลูกคำ
มันก็ซ้ำเก่านั่นละแม่เอ้ยยาที่พอหามากินแล้วก็คือเก่ามีแต่แนวขมๆกินยาฝนยาต้มก็มีแต่หาก็มากี่แม่เอ
เอาละอด้สากินเอาลูกหลาให้มันสวงมันเจ้าละกลาถ้าพอเจ้าอยู่ไปหามาตืมกันอีกอยู่
ย ยินแต่มันได้ อะไรน้ำเบา จม โอว่าผมเอ้ยพร้อมพ่อแม่คือเทพฟ้าที่เฮาเอิ่นกล่าวเสริญแนงนับปันแนงสีเยินเดินคนที่ไปคนทาง ร่างสลายมาลายหมดกระส่วนไก่กันยืน เงินเอ้ยเงินสั่งบ่พอเสือเอาความตายไว้แน่นอน มีกระดัดนั้น จนกะท้อนั่นแล้วแน่วแน่ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า หรือเป็นสองผู้ทรงขาเป็นชาวไร่ชาวนากาสิกรรมตำต่อยกะหามุมมรณัง ต่อจากนี้กะสินอนแน่นิ่งคนสีนิ่งบ่จักหัว คนสิตีบ่จักเจ็บจีไฟบ่จักหอน อ่อนซ้อน เด้อ มันดาคอย ยินแต่เสียงโวย โวยคือนกเขา มันเอินอีเมียเอ้ย ขัวบ่ซื้อสงสารแก่ซอยกัน กะบ่ได้ให้กะได้ท้อให้อาไลหายนายมันโนง ว่าโอ เวรกรรมจำต้อง จาก จำต้องพรากพ่อแม่เคยถนอม ยิ่งคิดไปหัวใจตรอมตรม บนไม่พร้อม จึงต้องยอมกับความตาย โอ้ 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 เสียดายเด้อ เสียดายชีวิตข้อยเป็นบ่าวแหวงความเอแต่งจำต้องแย่งสู่โลกหน้าเพราะบุญข้าข้อยบ่สูง ตลอดวันยันรุ่งแจ้งหุ่งเสิงสางอาการเป็นปางตายกะสายตนหุนหอน ว่าแล้วนอนพินหน้าเข้าในเฮือนหัวใจเหงา โอ้ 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 ย ขณะนั้นองค์พระพุทธเจ้ากำลังเคลื่อนเข้าสู่เฮือนรัศมีสาดฟุ้งแจ้งหุ่งจึงส่องใส ในตอนนั้นมัทธกุณฑลีขันไปพบพุทธองค์กำลังจ้อง พ่อของเฮาเป็นคนใบ้ใจอาธรรมขี้ตระหนี่ โอกาสเฮาบ่มี จึงบ่ได้กราบไหว้พระองค์เจ้ามัคคายาน ทานกะทานบ่มีได้บิดาโตบ่คือเพิ่นโชคของเฮาเหลือเกิน ที่ได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์ลำก่อนสิตาย มือข้างขวาข้างซ้าย เฮากะยกบ่มีไหว สิไหว้องค์พระสัมมาศาสดาบ่มีได้ สาธุเด้อ ข้าขอเอาใจน้อมจอมองค์ธรรมล้ำค่า ว่ามโนบุพพังขมาธรรมา ขอเอาใจเป็นที่ตั้งถึงท่านก่อนสิตาย เมื่อข้าตายไว้สิ้น ให้ผินไปเทวโลก โชคข้ามีหมื่นล้านในพันพ่อพุทธองค์มา องค์พระพุทธเจ้าเป็นนาเงิดอัศจรรย์ วาดแล้วหันใจปลาง บ่ลาสวงมโนกว้าง ดวงวิญญาณลอย จากเริงด้วยอาการสงบเงียบแล้วเอิ้นสั่งแม่แก่นแก้วดีแล้วจังค่อยตาย อธิบายแต่เพียงสั้นโจคำก่อนสิ้นนาทีมัทกุลทลีพ่วมกำลังเข้มขันฟังแล้วให้จึงเอาผู้ยึดถือองค์พระพุทธเจ้าบ่ตายเปล่าตายฟรีตายแล้วมีสุคติเป็นที่เดาเศร้ายัง นี่ติดทางแต่เพียงย่อพอกวีประพันธ์เทศจานท้องเพชรอ่างเหกคอพอแล้ว เสียวายโลงเสียวายโลงเสียวายโล